สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า It's Okay to Not Be Okay เรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน ตอนที่ สิบ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ คังแทที่เสียใจกับเหตุการณ์ที่พี่ชายพูดออกมา เขาเดินออกไปนอกโรงพยาบาลอย่างไร้จุดหมาย เดินไปเรื่อยๆ แต่ก็มีบุญยองเดินตาม บุญยองดึงคังแทให้มาคุยด้วย และบอกว่าให้กลับไปกับเธอ แต่คังแทยืนยันไม่กลับไป และก็เดินต่อไปอย่างไร้จุดหมาย ทางด้านซังแทเองก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีหัวหน้าพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิด ผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างซุบซิบเรื่องที่คังแทเคยพยายามฆ่าพี่ชายตนเอง จองแทที่ได้ยินผู้ป่วยว่าร้ายคังแท จึงเอาถังดับเพลิงฉีดใส่ผู้ป่วยไปทั่วโรงพยาบาล พยาบาลวิ่งกันวุ่นเพื่อจับตัวจองแท และในคืนนั้นเอง คังแทเดินทางมาที่โรงพยาบาล แล้วนั่งรอพี่ชายอยู่หน้าห้อง เช้าวันรุ่งขึ้น ผอ.เห็นคังแทนั่งอยู่ หน้าตาเศร้าหมองมาก จึงเดินไปคุยกับคังแท แล้วเข้าไปพบกับซังแท และบอกซังแทว่า เดี๋ยวจะบอกให้คังแทไปข้างนอก ให้ซังแทออกมาจากผ้าห่มได้แล้ว คงร้อนแย่ หลังจากนั้น ผอ.จึงนำคังแทไปคุยที่ห้อง และบอกว่า ให้คุณเผชิญหน้ากับปัญหา อย่าหนีปัญหา และบอกให้กลับมาทำงานได้แล้ว เพราะคนที่มาทำงานแทน ทำงานไม่ได้เรื่องเลย วันต่อมา คังแทก็มาทำงานตามปกติ จนบุญยองมาที่โรงพยาบาล แล้วขอตัวคังแทไปคุยส่วนตัว ทั้งคู่เดินไปริมหาด บุญยองถามว่า ให้หลุดพ้นจากพี่ชายได้แล้ว เพราะคังแทมัวแต่ห่วงพี่ชาย ทำให้ชีวิตไม่ไปไหนสักที คังแทบอกว่า เขาคงมาไกลได้เท่านี้ ถึงยังไง เขามีพี่ชายคนเดียวก็พอแล้ว แค่นี้ก็เหนื่อยเกินทน ในวันนั้นเอง อาการของซังแทดีขึ้น จนแม่จูลีอาสานำซังแทกลับบ้าน ซังแทจึงไปพักที่บ้านแม่จูลี เช้าวันนี้เอง จูลีจะนั่งรถเมล์ไปทำงาน แต่ซังอินบอกว่า เดี๋ยวเขาไปส่ง แต่จูลีเกรงใจ จนสุดท้าย ซังอินก็พูดให้เขาไปส่งได้สำเร็จ เมื่อขับรถไปได้สักพัก ปรากฏว่ารถของซังอินดับกลางทาง ซังอินจึงเรียกแท็กซี่ให้มารับจูลีไป จูลีที่นั่งในแท็กซี่นั่งอมยิ้มกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในคืนวันนี้ คังแทที่ทำงานกะกลางคืน จูลีจึงเดินมาคุยด้วย และบอกว่า บางครั้งคนเราก็ต้องเห็นแก่ตัวบ้าง คังแทเลยขอให้จูลีไปทำเรื่องหนึ่งให้เขา หลังจากนั้น จูลีไปที่ปราสาทต้องสาป และได้พบกับมุนยอง ที่จูลีมาที่นี่ เพราะจะมาเก็บเสื้อผ้าให้ซังแท เมื่อเก็บเสื้อผ้าเสร็จ มุนยองจึงนั่งกินเหล้ากับจูลี จนจูลีเมาและพูดเปิดอกกับมุนยอง มุนยองก็พูดเปิดอกกัน ทำให้ทั้งสองที่เป็นเพื่อนกันในวัยเด็ก เข้าใจกันและกัน ในคืนนั้นเอง คังแทกลับไปที่บ้านแม่จูลี และขึ้นไปหาซังแทที่บ้าน คังแทขอโทษพี่ชายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ซังแทก็ยกโทษให้ ทำให้ทั้งสองเข้าใจกันและกัน หลังจากที่จูลีหายไปนาน ซังอินจึงขับรถตามไปที่ปราสาทต้องสาป จนพบว่าจูลีเมาหนัก เลยต่อว่ามุนยองไป แต่มุนยองก็ไม่ได้โกรธอะไร ซังอินจึงส่งจูลีกลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น จูลีเดินไปรอรถเมล์ แล้วได้เจอกับคังแทกำลังเดินทางไปทำงานเหมือนกัน คังแททักทายจูลีอย่างเป็นกันเอง จูลีจึงสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆพูดจาเป็นกันเองขนาดนี้ คังแทเลยเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟัง ที่จูลีกลับบ้านมาในสภาพเมา และบอกคังแทว่าไม่ต้องพูดเพราะกับเธอก็ได้ ทำไมไม่เป็นกันเองเลย จูลีได้แต่เขินกับเรื่องที่เธอทำตอนเมา และในวันต่อมา คังแทไปทำงานตามปกติ มีรุ่นน้องทักว่าทำไมรุ่นพี่ตัวร้อนจัง ไม่สบายหรือเปล่า คังแทบอกว่าไม่เป็นไร ยังรู้สึกสบายดีอยู่ ซึ่งระหว่างวัน ผู้ป่วยพักผ่อนตามอัธยาศัย พ่อมุนยองที่นั่งอยู่ ได้ยินเสียงเพลงคีเมนไทที่แม่มุนยองชอบร้องให้มุนยองฟัง จึงเดินตามหาเสียงดังกล่าวว่ามาจากไหน จนพบว่าอกนันกำลังฮัมเพลงนี้อยู่ พ่อมุนยองจึงบอกว่าเขาฆ่าไปแล้วนี่ ทำไมยังรอดมาได้ และเข้าไปบีบคออกนัน พยาบาลที่เห็นดังนั้น ต่างรีบวิ่งเข้ามาห้ามทั้งคู่ เมื่อเหตุการณ์คลี่คลาย ผอ.เรียกคังแทเข้าไปพบ และบอกว่า อกนันร้องเพลงที่ทำให้พ่อมุนยองเกิดอาการคลั่ง และอกนันเองยังชอบอ่านงานของแม่มุนยองอีกด้วย เธออาจจะเป็นแฟนคลับตัวยง หรือเป็นแม่ของมุนยองก็ได้ เพราะได้ข่าวว่าเธอแค่หายสาบสูญไปเท่านั้น คืนวันนี้เป็นวันเกิดของมุนยอง มุนยองจึงไปบ้านแม่จูลีเพื่อทานอาหาร เพราะแม่จูลีเคยชวนมากินข้าวที่บ้าน เมื่อทำอาหารเสร็จ แม่จูลีจึงบอกสุขสันต์วันเกิด ซังอินที่กลับมาพร้อมเลขา เขาจึงอวยพรวันเกิดให้มุนยองเช่นกัน และซังอินเองก็ได้มอบสร้อยให้แก่มุนยอง หลังจากนั้น มุนยองจึงไปหาซังแทข้างบน พร้อมทั้งมอบตุ๊กตาคืน และบอกว่าพอไม่มีคู่หูแล้วเบื่อ แล้วกลับปราสาทไป ในคืนนี้ คังแทออกเวรตอนกลางคืน ได้อ่านข้อความที่มุนยองส่งมา และรู้ว่าเป็นวันเกิด แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ในโรงพยาบาล อกนั้นหลอกให้พยาบาลหาของ แล้วเอาหินฟาดไปที่หัว ซึ่งระหว่างที่ชุลมุนกันนั้น อกนั้นก็หายตัวไป จนตอนนี้ยังหาตัวไม่พบ คังแทจึงรู้ทันทีว่า อกนั้นไปที่ไหน อกนั้นเดินทางไปที่ปราสาทต้องสาป แล้วเคาะประตู เมื่อมุนยองเปิดประตูมา อกนั้นจึงบอกว่า สุขสันต์วันเกิดมุนยอง จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สิบ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญแล้วครับ ว่าโอ๊กนั้นเป็นแม่ของมุนยองหรือเปล่า และฉากในหนังสวยมากครับ ถือว่าเซตฉากได้ดีมากๆ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ